หายสงสัยเงินเยียวยาเกษตรกรขึ้นทะเบียนทั้งครอบครัวจะมีใครได้เงินบ้าง สรุปแล้วได้เป็นครัวเรือนหรือได้เป็นรายบุคคล วันนี้ผมมีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ มาตรการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเริ่มโครงการมาสักพักแล้วครับ โดยมีการทยอยโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรงวดแรกเดือนพฤษภาคมนี้จำนวน 5,000 บาท ซึ่งจะจ่ายให้เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 63 ให้กับเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์รอบแรก หรือเกษตรกรกลุ่มแรกที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาครับ ขณะเดียวกันยังมีรายละเอียดที่สร้างความสับสนให้กับผู้ที่ต้องการรับสิทธิ์อยู่จำนวนมาก หนึ่งในคำถามที่สำคัญที่สงสัยกันอยู่ก็คือ สรุปแล้วการจ่ายเงินเยียวยาตามมาตรการเยียวยาเกษตรกร 15,000 นี้ จ่ายเป็นรายครัวเรือน หรือจ่ายเป็นรายบุคคลกันแน่ ซึ่งประเด็นนี้ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าเป็นการจ่ายให้เป็นรายบุคคลครับ ซึ่งเป็นการจ่ายตามที่ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียน เช่น กรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ เป็นต้นครับ ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะมีกี่คนในครัวเรือนนั้นๆ แม้ว่าหัวหน้าครัวเรือนจะได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทแล้ว แต่หากลูกหลานเกษตรกรในครัวเรือนเดียวกันนั้น ได้ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียน ตามโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หากผ่านการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ว่าไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ตามประกันสังคม และไม่เป็นผู้รับบำนาญแล้ว ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรด้วยครับ ทั้งนี้ครัวเรือนที่มีสมาชิกขึ้นทะเบียนเกษตรกรคนละกรม หรือคนละหน่วยงาน เช่น พ่อขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ส่วนลูกชายขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ กรณีแบบนี้ลูกชายก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรตามมาตรการนี้ด้วยครับ แต่ต้องขีดเส้นใต้หนาๆว่า บุคคลนั้นต้องผ่านหลักเกณฑ์และตรวจสอบความซ้ำซ้อนจากกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วด้วยครับ แต่หากเกษตรกรคนใดที่ได้รับสิทธิ์ของเกษตรกรชาวนาแล้ว แต่ก็มีสวนยางพาราด้วย กรณีนี้จะได้รับเพียง1สิทธิ์เท่านั้นครับ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรได้ที่ www.moac.go.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรครับ ซึ่งมีทั้งเมนูการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับโอนจากธกส.การอุทธรณ์รวมถึงการตรวจสอบผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรครบทุกด้านทั้งด้านพืชด้านปศุสัตว์ด้านประมงและด้านยางพาราด้วยครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ